ปล่อยฉันซะ ยกมือขึ้นยกมือ ผมต้องการตัวไอ้หมอนี่รวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่จะใช้แสดงในศาลได้มา
คุณจับคนผิดแล้ว
ทำไมผมต้องเชื่อคุณ ผมชอบไปที่ห้องดับจิตเฝ้ามองดูศพพวกนั้นเหมือนว่าศพพวกนั้นพยายามจะบอกผมว่าพวกเขาไม่ควรต้องตาย ถ้าวันนี้ผมปล่อยให้คนที่ฆ่าพวกเขาลอยนวลอยู่พรุ่งนี้คนบริสุทธิ์อาจต้องตายอีก ผมจะไม่ยอมหยุดจนกว่าคนเลวพวกนี้จะถูกจับตัวมาลงโทษ มาทำงานเป็นสายลับให้ฉันดีกว่ามะ เอกสารทั้งหมดอยู่ไหนเอามาเดี๋ยวนี้
จ่ายมา500,000 เหรียญ
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
มีใครอีกบ้างที่รู้เรื่องนี้ ทีมอาชญากรรมส่งคนแฝงตัวเข้ามาในแก๊งนั้นอย่างนั้น